สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมาบอกวิธีการนะครับปรับโฟกัสของโหมด Manual Focus ของตัวนี้นะครับก็คือ Sony ZV-1F นั่นเองนะครับผมเพราะว่าอาจจะมีคนงงเหมือนผมนะตอนแรกงงมากเพราะว่าพอมันมี auto focus ใช่ไหมแล้วเราบางเคสอ่ะบางงานเนี่ยเราอยากจะปรับให้มันเป็นโหมด Manual Focus ใช่ไหมครับเวลาที่เราเข้ามาใช่ไหมเราก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับปุ่มฟังก์ชันตรงนี้เราเข้ามาก็จะมีให้เลือกตรงนี้เป็น volume ใช่ไหมครับตรงนี้คือตัว steady นะครับกันสั่น auto focus ตรงนี้เป็นโฟกัสนะจะเลือกให้เป็น auto focus หรือ manual focus ก็ได้ใช่ไหมครับนี่ก็เป็นตัว focus area นะครับตัวนี้เป็นปรับค่า ปรับรูรับแสงนะครับ เนี่ยตรงนี้ปรับตัว product showcase นะครับตัวนี้จะเป็น shoot mode ต่างๆก็ไปเลือกกันตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ soft skin effect นะก็ไปเลือกกันได้นะครับฟังก์ชันเบื้องต้นตรงนี้แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันในเรื่องของ การเซตตัว auto focus ถ้าเกิดว่าตัว auto focus ปกติธรรมดาเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับใช้งานได้อย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมปึ๊บมันก็โฟกัสเลยนะครับมันก็โฟกัสได้ดีนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ทีละตอนหลังว่าจะแนะนำวิธีการใช้งานจริงๆว่าทำยังไงมันถึงจะไม่หลงนะครับมันจะไม่หลุดโฟกัสไม่หลงอะไรเนี้ยทีนี้มาดูเรื่องของการปรับ manual ก่อนนะครับพอเราเข้ามาที่ manual ปุ๊บเนี่ยมันตอนแรกผมก็นึกว่ามันสามารถที่จะแบบดึงหมุนตรงนี้ได้แล้วมันจะแบบปรับได้เห็นไหม มันก็ปรับไม่ได้แล้วอันนี้เป็นซูมอย่างเดียวนะครับมันก็ไม่มีปุ่มอะไรที่มันจะหมุนปรับได้เลย ใช่ไหม หลายๆคนคงจะงงเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย มันหมุนปรับอะไรมันก็ไม่มีโฟกัสอะไรขึ้นเลยทุกคนมันต้องเข้าไปที่ตรงนี้นะครับเข้าไปที่เมนู เนี่ยพอเราปรับมาที่ manual focus แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมพลิกนี้มาก่อนดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่ยาว ดูงี้ดูง่ายดีนะครับ เดี๋ยวเอาอะไรเป็นแบบดีสักอย่างนึงจะตัวหนังสือเล็กๆนะครับนี่นะพอเราปรับเลือกเป็น manual focus เสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วกดที่เมนูตรงนี้ปุ๊บนี่มันจะเข้ามาที่ระบบ manual focus เองเลยนะครับกดเมนูแล้วมันจะเข้ามาที่ manual focus เลยนะเราก็กดตรงปุ่มการนี้ไปนะครับ set focus ตรงนี้นี่มันจะซูมไปถึงตรงนั้นเลยดูใหม่นะมันจะแว็บมันจะออกเร็วหน่อยนึงต้องรีบเซตนะครับกดเมนูแล้วกด set focus นี่เราก็ปรับได้สมมุติตอนนี้มันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่สมมติว่าเนี่ยตอนนี้อยู่เงี้ยมันไม่ชัดใช่ไหมกดเซตปุ๊บ set focus นี่เขาจะซูมให้เราก็เลือกเอาเลยแล้วเรากดตรงนี้กดตรงนี้นะครับมันจะค่อยๆปรับโฟกัสให้เรากดแช่ไว้ก็ได้ทีนี้มันจะค่อยๆเบลอขึ้นเรื่อยใช่ไหมก็กดออกนี่กดตรงนี้นะครับกดออกสังเกตว่ามันจะค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะล็อกโฟกัสอยู่แบบนั้นเลยนะมาแล้ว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 ปึ๊บโอเคเราก็ดูให้มันชัดที่สุดนะครับโอเคชัดแล้วสมมติว่าชัดแล้วนะกดโอเคไปนิดมันก็จะโฟกัสอยู่ระยะนี้ค้างอยู่เลยนะทุกคนเหมาะสำหรับเวลาที่เราตั้งกล้องแล้วนะครับตั้งกล้องชี้อธิบายอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันตรงเนี้ยแล้วบางทีมือเราชี้เข้ามาในกล้องเนี่ยทุกคนปรากฏว่ากล้องมันมาโฟกัสที่นิ้วที่มือเรา ไองานตัวชิ้นงานของเรามันเบลอไปเพราะว่ามันมาโฟกัสระยะใกล้ๆตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราล็อกโฟกัสเอาไว้แบบนี้ได้แล้วเนี่ยมันก็จะไม่หลุดโฟกัสแล้วมันก็จะล็อกอยู่แต่ตรงนั้นเลยเวลาที่เรา record นะครับผมโฟกัสมันจะไม่วูบไม่วาบมันก็จะถูกล็อกอยู่แบบนั้นนะครับพอเราเสร็จงานแล้วเราก็กลับมาเซตใหม่สมมติว่าสมมติเรามีการปรับระยะอีกนะครับมีการปรับระยะออกมาตรงนี้หน่อยนึงก็เบลอแล้วเห็นไหมพอมันเบลอเสร็จแล้วอยากจะให้มันล็อกโฟกัสนะครับ กดเข้าไป อาจจะต้องซูมเข้าไปหน่อย จะสังเกตว่าตัวกล้องเนี่ยเขาจะ crop ภาพออกมาให้เลย จะทำการซูมระยะมาให้เลยกดตรงนี้ไปนะครับปึ๊บนี่ค้างอยู่ตรงนี้ก็โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้พอเราเซตเรียบร้อยแล้วลองอยากจะกลับมาเป็น manual auto focus ปุ๊บแล้วก็กลับขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็น auto focus เลยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือการเซต manual focus ตอนแรกคือผมงงมากไงเพราะว่า มันหาไม่เจอว่ามันไปเซตยังไง อ๋อ มันต้องมากดตัวเมนูด้วยนะครับ เพราะว่าตัวหน้าเลนส์เขามันไม่มี มันหมุนเหมือนอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมพอมันเป็น manual นะครับ ทีนี้จะแนะนำที่บอกตอนแรกว่าจะเซตยังไงให้มัน ไอตัวการจับโฟกัสเนี่ยมันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับผม ในกรณีที่เราทำงานรีวิวสินค้าถ่ายแต่สินค้าอย่างเดียวเนี่ย ถ่ายแบบใกล้ๆแบบถ่ายมุมโต๊ะถ่ายเป็นมุม top up อะไรแบบนี้ใช่ไหมพยายามมาปิดตรงนี้นะทุกคน ปิดไอตัว face ตัวนี้นะครับ เพื่อมันจะได้ไม่วิ่งหา detect ใบหน้า detect ใบหน้าใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัว Product Showcase เนี่ยไม่ต้องใช้นะ ถ้าเกิดว่าเราถ่ายแต่สินค้าอย่างเดียวไม่มีหน้าคนเนี่ย off ไปเลยนะครับ มันจะไม่ detect เจอหน้าคนบางทีมันเพี้ยนนะ บางทีมันไปเจออะไรสักอย่างที่มันเป็นลักษณะแบบเหมือนหน้าคนมีลูกตาสองนะมี 2 อันแล้วก็มีจมูกมีปากอะไรเงี้ยมันจะคิดว่าเป็นหน้าคนมันจะไป detect ตรงนั้นแทนนะครับ ต้องระวัง เพราะนั้นถ้าจะเอาดีๆชัวร์ๆเนี่ยก็ปิดตัวนี้นะครับ ปิด Product Showcase นะครับ ปิดตัว Beauty ตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ตัว Auto Focus ก็จะทำงานได้อย่างเป็นปกติแล้วนะครับ แต่ในกรณีที่เรามีคนด้วยนะครับ คนนั่งพูดคุยนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะโชว์ Product ออกมายื่นใส่กล้องเนี่ย แล้วมันมาโฟกัสที่ Product เนี่ย เราก็ต้องมาเปิดตรงนี้เอาอีกทีหนึ่งเนาะ ส่วนในเรื่องของ focus area ก็ไปตั้งค่ากันต้องการใครทำงานอยู่ในโหมดแบบไหน แล้วก็ต้องการที่จะให้มันโฟกัสอะไรตรงไหนนะครับผมก็คือมีประมาณนี้แหละ เพราะว่าเผื่อใครงงงานเหมือนเผื่อใครงงเหมือนผมว่าอ้าวพอปรับเป็น manual focus แล้ว แล้วมันปรับโฟกัสยังไงวะหาไม่เจอนะครับ ก็ทวนอีกทีหนึ่งพอเราปรับมาเป็น manual focus เสร็จนะครับ ไปที่เมนูกดที่เมนูเลยเนี่ยมันก็จะมีระยะโฟกัสให้กดเข้าไปครับแล้วก็มากดปรับเข้าปรับออกตรงนี้กันนะครับ มันก็จะถูกล็อกโฟกัสอยู่แบบนั้นเลยชัดเลยโดยที่โฟกัสจะไม่วูบไม่วาบไม่เพี้ยนไปที่อื่นนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้อย่าลืมแชร์กันออกไปนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ